สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีช่วงเช้าเช้าของฝั่งอังกฤษจ้าทุกคน วันนี้แดดดีมากเลย พาทุกคนมาดูดอกไม้นี่สวนหลังบ้านจอยดอกไม้บานใหญ่กว่าหน้าจอยเห็นไหม มีทั้งสีชมพูสีเหลือง สีแดง สีสีส้ม สีเหลืองจ้าทุกคน บรรยากาศสวนหลังบ้านก็ประมาณนี้จ้ะ นี่บรรยากาศสวนหลังบ้านก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนดอกไม้ งามเนาะ สวยสวยทุกคน ถ่ายให้ดู ได้เห็นจ้ะ งามคักงามแน่ งามจริงๆ ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้แหละ เขียวชอุ่มพุ่มสวัยอยู่ด้านนี้ก็สวยเห็นไหมเนี่ย ต้นมะกรูดก็อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินออกข้างนอกกันจ้ะวันนี้เนาะ ช่วง สายๆหน่อย นู่นคนมานู่น ใครมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พี่มาตรงนี้สิมาดูดอกไม้ใหญ่กว่าหน้าเราอีกพี่มาดิ เออมานี่ให้พี่สายเข้ามาข้างๆมานี่มานี่มานั่งตรงนี้เดี๋ยวเห็นดอกไม้สวยเลย
ได้ยินแต่เสียงเว้า
นู่นน่ะใหญ่กว่าหน้าเราอีกพี่ นี่สวัสดียัง
สวัสดียัง สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดียัง สวยเนอะพี่เนาะหนนแดงโล่เลยปะเตรียมตัว
เออ งาม มันถูกแดดไง
ใช่ถูกแดดสวยมากเลย
อืม
ร่วงทุกคน พอดีเจ้มาใช้ เลย
เออ
ใช้ถ่ายเลย ต้องเอาออกอย่างนี้มันยังไม่สกปรกนะเจ้เนาะ นี่
แม่น
อันไหนจะร่วงอ่ะ จับจับแล้วก็เอาออก เอาใส่ในนี้ไว้หนึ่ง ดูกองมาเททิ้งตรงนี้กองอุ้มปุ้มเลยเจ้นี่ กองอุ้มปุ้มไปเห็นไหมนะ
เออ
สวยเพิ่งรดน้ำเมื่อกี้เนี่ย
ที่มันร่วงอะแม่นบ่เธอเอาไปไฟหัน
เออ มันร่วง นี่ตอนนี้มันทำไมมันนกแน่เลยนี่พี่มันมาชนของจอยหักเนี่ย ไอ้ดอกที่จอยซื้อมาคล้ายๆดอกป๊อปปี้กำลังจะออกนี่
อืมอืม
ต้นชะพู ดอกโบตัน อันนี้ต้องใส่เพี้ยแน่เลยพี่มันใบแบบแอปเปิลอ่ะ มันแบบว่าสีน้ำตาลอ่ะ
เออมันงอๆเขาเพลี้ยกินตินี่
เออเพี้ย เพี้ยไฟน่ะ
เออ
จอยจะซื้อหมวกไปใส่เดินเพื่อนๆของอังกฤษแท้จ้ะอันเนี้ย นี่เขาท่าไหม เจทรายบอกว่าสวยโอเคอยู่
สวยอืม
เออมาเดิน แวะเข้าร้านมือสองจ้ะเดี๋ยวทีนี้ก็จะไปเดินปิกนิกกัน มีอยู่สองสามร้านที่ต้องแวะ ก็อยากหาเสื้อเสื้อยืดนะมันไม่มีเสื้อยืดนะมา
บ่มี
เออเสื้อยืดนะมันไม่ค่อยมีจอยชอบใส่เสื้อยืด มีแต่เสื้ออะไรไม่รู้
Oh yeah.
บรรดาเสื้อมือสอง
ใช่หรือมันโล
นี่ ได้เสื้อตัวหนึ่งนี่ ซื้อไป มันมันมัวเพื่อนๆมามา ตรงเนี้ยสวยดี ได้หมวกด้วย หมวกของอังกฤษด้วยนะ โอ้ได้หมวกกับเพื่อนๆด้วย
พู้นเพิ่นได้หมวกใหม่เพิ่นใส่เลยเนาะ
ได้หมวก ว่า ดูเพื่อนๆเข้าท่าไหมหมวก
อืม งามเด้เพิ่นต้องไปใส่คู่กับ
นั่นเลย
Michael เจ้า
ไมเคิลบอกว่าเธอมาเอามาจากไหนจอยไงเนาะ
เออ Michael ก็มีแต่เป็น ของผู้ชายสีฟ้าสีหยังนั่นนะ
สี เอออันนี้ของผู้หญิงเหรอ
ก็ใส่ได้ทั้งสองเออ
ผู้ชาย นะ
อืม
เพื่อนๆวัด วัดโบสถ์ไป
วัดว่าซั้น
วัดวัดโบสถ์เขาเรียกโบสถ์แหละนะเพื่อนๆนะ
อืม
ไป ว่าจะไม่ซื้อนะหิ้วมาเต็มถุงเลย
เออเธอเอาจั่งหลายขนาดว่าบ่ซื้อเดะนี่
ใช่ ขนาดไม่ซื้อมันเห็นถูกใจเพื่อนๆ แดดดีวันนี้ตัวเจ้
อืม ค้นหาสมบัติติล่ะ
นู่นน่ะก็ว่า
<laughs>
นู่นน่ะสมบัติตรงนั้นอีกเจ้
เออ ค้นหาสมบัติ
มีอีกร้านหนึ่ง
อา
ก็ลืมเอาหน้ากากนกมาใส่
<laughs> เออ กันแดดได้พร้อมไงจอย
เออกันแดดกันภูมิแพ้น่ะฮะ
เออ
นี่จ้ะ เขียวไหมทุกคน เขียวมากเลย เปลี่ยนไปเยอะช่วงนี้
พู้นเพิ่นนั่งปิกนิกอยู่พู้นนั่นจอย หน้าโบสถ์น่ะ
นะ
หรือสิไปนั่งหั้นบ่
ไปไปนั่งตรงไหนก็ได้ถ้าไม่ถ้าไม่เดินไปไกลตรงตรง
อ๋อเดินไปก่อน อืม
เออไป
นั่นเห็นบ่เพิ่นนั่งอยู่ เขาซื้อมาให้ใหม่ตั่วจ้อย จะไป
ใช่ใช่
ไปนั่งใหม่
คนเขาบริจาคแบบคล้ายๆมีชื่อนะชื่อคนเสียชีวิตอะนะพี่ นู่นน่ะ ไปเข้าไปในร้านนี้ทีนี้ ร้านนี้อยู่ในหลืบหน่อยเพื่อนๆนี่อีกร้านหนึ่งจ้ะ นู่นอะดูอะไรคะ
ลูก
สวยนะพี่ นั่นน้องเมย์นั่งหลับอยู่น่ะ ซ้าย
จอย
พี่ซ้ายดูดูดูเก้าอี้เนี่ยเออในเก้าอี้อะไรลิ้นชักน้องเมลีเนี่ย อันนี้ลิ้นชักพี่ซ้ายเปิดหน่อย
สภาพโอเคมากอืม
สี่ปอนด์ห้าสิบจ้ะ
อืม
นู่นน่ะ
สภาพดีอยู่
นู่น
แข็งแรงอยู่เดะ
บรรดาผ้าม่าน แข็งแรงนู่นเก้าอี้นั่งเสื้อผู้ชายนี่ก็เยอะเยอะร้านนี้เนี่ย นี่เสื้อผู้ชายรองเท้านู่นลาคอสด้วยนะรองเท้าผู้ชายพี่นู่นน่ะสีฟ้า
อืม
ราคอสลาคอสของแท้ นี่ เอาไว้ใส่พวกหนังสือจูเรี่ว่ากันไป
Shopping bag จอยดีดี
เอาไปดิ
ตาฮักดีลูก แต่มันน้อยบ่สมพวกเราใส่ของบ่ได้
อืมไม่ซื้อไปหรอกเยอะละ
Shopping bag
อืม นี่จะ
มันต้องใหญ่กว่านี้
ได้ไหมเห็นไหม
อืม อืม
อืมกางเกงเยอะเลยเพื่อนๆมีแต่ตัวเล็กๆตัวแบบหุ่นแบบสวยๆแบบจอยไม่มี อืมในเสื้อ หมวกข้างบนนะเจ๊อยากได้ไม่ใช่เหรอเนอะ
อืม
<laughs> น่าสีน้ำตาลข้างล่างอะนะ
มันเป็นหมวกกันแดด
อืม จะกงแจ็คเก็ตทุกคน ราคาก็แตกต่างกันไปเนี่ย อันนี้ก็สวยดีนะ แต่ดูแล้วมันแบบสั้น นั่นแหละ
It's it's a sort of uh, it's
สวยอยู่เพื่อนๆแต่มันมีแต่ตัวเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากอะจ้ะรองเท้าก็มีเนาะ ชุดเดรส ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ชุดเดรส เข้ามาเขาก็คุยกันอย่างนี้แหละเพื่อนๆเอ้ยส่วนใหญ่เขามาคุยกันจะออกไปแล้วจ้ะทีนี้ซื้อเสร็จแล้วไป ไปออกจากร้านแล้วทีนี้ทุกคน ร้านเขาอย่างนี้แหละ
เสียเลย
นี่แหละ ออกมาละได้อยู่ร้านนี้ก็ได้สองตัวเนาะ
เธอได้สองตัวเด้อ
เออตัวร้านนี้ร้านนู้นได้อีก ประมาณสามสี่ตัวเพื่อนๆตอนนี้ก็ออกกันละ หาเดินปิกนิกกันเถอะทีนี้พวกเรา
อืม
<laughs> จะให้เงินละเนี่ย
<laughs>
ใช้เงินแล้วก็เดินออกข้างนอกกันละทีนี้ไปไป นี่บ้านเขาก็อยู่ติดกับสุสานนี่สุสานหลุมสุสานทุกคนนี่ นี่อันนี้ก็บ้านคน นางแบบจอยเดินออกหน้านะ
หาวแล้ว
ยังไม่ได้ปิกนิกเลยห่าวเลยล่ะ
เออหาวแล้ว
ไป นี่ไม่ได้ กิน อาหารเลย ไป เดินไปกันเพื่อนๆนู้นเขานั่งจูจีกันไปแถวเป็นแถวนั่น
เสียที่แต่น้ำมันท่วมแล้วแถวนี้
ใช่อย่างนั้นจะสวย
ไม่งั้นก็คือโอเคน่าอยู่มาก
ใช่ถึงจะติดกับสุสานก็น่าอยู่
อืม
ดูเอ่อ คนเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่อยู่ไปปงไปเขาไม่กลัวกันนะทุกคนบ้านติดกับสุสานมันไม่น่ากลัวเหมือนเมืองไทยไงเด้ นะพี่
อืม
ดูป่าสิ ลงดิบแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นปลาดง
ป่าลงดิบละ ช่วงนี้คนเขากำลังพักเที่ยงกัน นู่นฝายน้ำล้นทุกคน เห็นไหมฝายน้ำล้นเดี๋ยวไปถ่ายสักหน่อยก่อน เดินต้องดูดีๆจ้ะ เพราะอะไรรู้ไหม มีแต่ขี้หมา นี่ ฝายน้ำล้นเหมือนบ้านเราแหละ โอ้น้ำค้าง ฝายน้ำล้น รู้สึกเย็นสบาย อืมพี่สายเดินอยู่นู่น จอยพาไปทางนี้ทุกคน งามค่ะงามแน่เหลืองอยู่นะ เป็นทุ่งเลย ตาจอยก็มองผักเสี้ยนด้วยผักเสี้ยนก็แก่หมดละ นี่นะ งามเนาะ ไปไป พาเดินไป ไม่ได้เอา ผ้ามาปูปิกนิก เขาบอกหลานเขา เขาบอกหลานเขาให้หยุด หลานจะลงน้ำ Buttercup นะ buttercup เหลืองๆนี่ทุกคน งามคัก นู่นนะ นั่งดง นั่งลงอยู่ดงป่ามดอก buttercup โอ้จะนั่งได้ยังไงพี่เปียกอยู่นี่ โอ้ยงามค่ะเพื่อนๆ ดูดูดู นี่ โอ้ยงามเนาะเหลืองเหลือง เหลืองแบบอำลามเลยแถวนี้แล้วจอยจะถ่ายให้ดู จอยซื้อหมวกมาทุกคน ซื้อมาใส่กันแดดของอังกฤษ มันจะเหลืองอลามเลย ไม่ใช่ดอกฟันสิงโตจะดอก buttercup นะเพื่อนๆ มุมด้านหลัง ก็จะเห็นสะพานจ้ะสะพานที่จอยพาเดินข้ามบ่อยๆแหละ ตัวเนี้ยโอ้ยงาม ว่าว่าจะพากันนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้เนี่ย เอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้ไม่มีใครมาขโมยหรอกจ้ะ ไม่มีใครเข้ามาขโมยหรอก เป็นเนินเนินเลย นู่น แล้วก็บ้านคน บ้านคนแล้วก็ สระว่ายน้ำ อุ้ยจอยสะอิงสะอ่อนงามคักงามแน่ อยากให้ทุกคนได้เห็นนี่แหละได้ถ่ายให้ดู มันขึ้นเองตามธรรมชาติจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะทุกคน ดอก buttercup งามเนาะ นู่น นู่น กำลังตั้งฉากอยู่นู่น อีกคนนึงอะเพื่อนๆแอบถ่ายกันนะไม่รู้ด้วยนะ ว่าเราแอบถ่าย นะ เขาไม่รู้ว่าเราแอบถ่ายนู่นเห็นไหม <laughs> ของคนพี่น้องก็อย่างนี้แหละทุกคน แอบถ่ายกัน เดินเดิน นะ ต้องทุกคน นู่นน่ะทุ่งสีเหลืองข้างหลังนู่นน่ะ งามดีอยู่ ตอนนี้ก็ จะเดิน หาหาเดินก่อน ดูสิ แอบดูสิ <laughs> พี่สาย พี่สายเอาใหญ่ละ หักอีกซะ พี่อยากเพิ่งเข้ามาใกล้นะ เวียงใส่นะ หนาก็เอ้ยสาวซับน้อย
ถอดแล้วเออถอดเสื้อแล้วมานะ เริ่มร้อนแล้ว ร้อนแล้ว
ทางนี้ ทางนี้หรือจะไป
ปีนป่ายไปเรื่อยล่ะ
หรือจะไปทางนี้
ไปทางนี้ก็ได้เราบ่ได้ไปดู
เออไป
บ่ได้ไปโดนแล้ว
เพื่อนได้อะไรมามากจะรีวิวแบบ เร่งด่วน ไปเสื้อชอบ เสื้อยืดแต่ว่าดูทรงมันเล็กเนาะจะใส่แล้วจะพุงปิ้นอีก
ใส่ได้อยู่หรอก
อืมหนึ่งตัวสองปอนด์ นี่จอยเราชอบตัวนี้นี่ นี่ สีแดงเหมือนซูเปอร์แมนเลย ดูมันเล็กนะพี่
<laughs> ไซส์อะไร
ดูมัน เดี๋ยวก็ผอมจอย มันต้องลดน้ำหนักให้ได้ ใส่หก ใส่หก
ไซส์หกมันก็จะใหญ่แต่ไม่ใช่หรอก
ไม่ได้ใช่ไงนี่ หกอ่ะ ยู เค อ่ะ
แสดงว่ามันเป็นแบบ oversize
อ่ะ นี่
อันนี้สวยอยู่ ใส่สบายหน้าร้อนจอย
ใช่ไหม
อืม พี่มาเกิลตัวนั้น ขาวดำตัวนั้น
นี่ วันเย็นจ้ะ
เออ สีบานเย็นสีเข้ากับเธอ
ขาว
<laughs>
หมวกก็เห็นแล้วแหละถ่ายใส่ให้ดูแล้วนะเนี่ย
อืม
สวย เต็มบ้านเลยหมวก นี่เสื้อตัวเนี้ยจะเอาไว้ใส่เป็นเสื้อคลุม
อืม
เป็นเสื้อคลุมชา
มันสไตล์ไทยๆดีเนาะหมายถึงลักษณะนะดู
เออสไตล์ ใช่ แล้วมันออกสีเขียวเขียวเหนียวซับ
ลาย
กางเกงค่ะ กางเกง แบบยางอย่างนี้แหละใส่สบาย
แม่นยางยืดตอนนี้ ช่วงนี้ใส่แต่แบบนั้นพี่นะ
นี่
นี่ก็สวยจอย
อันนี้สวยดีอยู่ แล้วก็อันนี้ไปซื้อไอ้นี่มา แล้วจอยก็นี่สั่งไอ้นี่สั่งไตปลาจ้ะ จากแม่ค้าในอังกฤษนี่แหละน้องเลยาเป็นเพื่อนเฟซบุ๊กจอยนะแล้วแต่นางนางเป็นคนใต้โดยตรงไง
อืม
สั่งมาโลละสามสิบกว่าปอนด์ ไตปลาแห้ง โลละสามสิบกว่าปอนด์จ้าครึ่งโลก็สิบแปดปอนด์อะ สั่งมาไว้กินยามหิวนะเพื่อพี่
อืม
โอเคจ้ะนี่แหละสิ่งที่ได้มาวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย